สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูทรงเป็นทรงที่ออกแบบให้ลูกค้านะครับ ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ขึ้นเป็นเบอร์สามนะครับ สไตล์ช่างดุก จะขึ้นด้วยเบอร์สามไว้ก่อนนะครับ ไถขึ้นสูงไปเลยนะครับ เปิดข้างไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าการออกแบบของช่างดุกจะเข้ากับลูกค้าไหมครับ จะออกมาหล่อไหมครับ ไถสูงไปเลยนะครับ เปิดข้างไปเลยนะครับ งานนี้ผมจะไม่เฟดนะครับ เพราะลูกค้าไม่ชอบแบบเฟดขาวๆนะครับ โอเคครับ จัดไปนะครับ แต่ผมว่าเฟดไปก็น่าจะไม่เหมาะนะครับ ขึ้นเป็นเบอร์สามนะครับ ด้านหลังก็ทุยสูงนะ งานลักษณะขึ้นทุยนะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็เผยหน้าแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ทุยสูงนะครับ ไม่ใช่ทุยกลางครับอันนี้ขึ้นทุยสูง นี่ครับ ง่ายๆมากครับ ตัดวิธีออกแบบให้ลูกค้านะครับ ลองดูเทคนิคของช่างดุกดูนะฮะเป็นเทคนิคสไตล์ง่ายๆบ้านๆครับ ตัดแบบบ้านๆ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ แต่ออกมาใช้ชีวิตประจำวันได้สบายเลยนะครับ ไม่ต้องอายนะครับ หล่อแน่นอนครับ ถ้าตัดกับเรา เพราะผมค่อนข้างจะออกแบบให้กับลูกค้าหลายคนอยู่นะครับ ออกแบบมาแล้วถูกใจลูกค้านะครับ แล้วกลับมาใช้บริการใหม่นะครับ คือการออกแบบมันอยู่ที่ ที่เรานะครับ สไตล์ว่าเราจะดีไซน์ออกแบบมาให้เข้ากับลูกค้าในลักษณะไหนนะครับ ทำงานอะไรนะครับ ต่อมาผมใช้เป็นเบอร์หนึ่งนะฮะ เบอร์สามเสร็จก็มาเบอร์หนึ่งสะบัดเชื่อมนะ เราจะไม่เฟดนะฮะ งานนี้จะเป็นงานออกนวลๆธรรมชาตินะครับ ตัดให้ออกมาแบบธรรมชาตินะครับ เนี่ยครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ผมใส่เป็นฟันเฟดนะฮะ มาเปลี่ยนฟันเดี๋ยว เดี๋ยวจะงงกันนะครับว่าได้แบตเตอรี่ใหม่แล้วช่างดุก <laughs> เยอะมากครับตอนนี้ได้มาเยอะมาก เดี๋ยวผมมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ว่าเหมาะมากเลยครับ เป็นฟันเฟดนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองทักแชทมาดูนะครับ ผมแนะนำเลยครับ มีตัวหนึ่งครับ เป็นฟันเฟดสองชั้น ประหยัดมากตัวนั้นนะครับ สำหรับคนงบน้อยนะครับ ผมจะมารีวิวให้ดูฮะ เดี๋ยวตอนนี้ขอใช้เป็นพวกที่มีก่อนนะครับ มันเยอะครับตอนนี้ ส่งมาให้ผมรีวิวเยอะมาก บางทีผมก็แบ่งเอาไปให้กับ เอฟ ซี นะครับ แบ่งเอาไปใช้นะครับ หลายตัวแล้วนะ ผมก็จะเก็บไว้แค่ไม่กี่ตัวนะ ไว้ใช้ ใครขอผมก็ให้ไปหมดนะ <laughs> เบอร์หนึ่งนะครับนี่ครับสะบัดเชื่อมกับเบอร์สามนะครับ เป็นการออกแบบสไตล์ช่างดุกนะครับ ให้เข้ากับ การทำงานของลูกค้าด้วยนะครับ ลูกค้าทำงานอยู่หน่วยงานราชการนะครับต้องตัดให้ดูเรียบร้อยนิดหนึ่ง แต่ไม่ถึงกับต้องไล่เฟดนะฮะ เอาเป็นเปิดข้างเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อย ต่อมาผมจะมากันขอบนะครับ ด้วย เค เอ็ม ไอ สองสองเก้าเก้านะ ใช่หรือเปล่าน่าจะใช่นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ นะครับเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเหลือด้านบนนิดหน่อยก็ โอเคเลยนะครับ ทรงนี้สามารถเซตได้ด้วยนะครับ หรือไม่เซตก็ได้นะครับทุยสูงนะครับดูดูด้านข้างนี้นะครับจะเป็นทุยสูงแล้วเปิดข้างสวยมากครับ คือ งานอาจจะดูไม่เนียนเหมือนไล่เฟดนะครับแต่มันมันมีเสน่ห์ในตัวนะครับงานสไตล์ ผมออกแบบผมจะออกแบบแบบ ให้เข้ากับ รูปหน้าลูกค้านะครับ ก็ลักษณะเส้นผม ก็ศีรษะด้วยนะครับผมดูองค์ประกอบหลายอย่าง บางหัวผมก็เฟดนะครับ เดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่าลูกค้าชอบไหม ต่อมาด้านบนนะครับฉีดน้ำ นะครับถ้าถ้าลูกค้าจะเซตก็เซตปัดปีมาอย่างนี้นะครับใส่ ตัวเซตหน่อยนะครับแล้วก็เซตผมนะครับมันก็จะดูเรียบร้อยเลยนะครับนี่ครับสวยมากครับ ผมว่าโอเคแล้วครับเข้านะครับ ด้านบนเอาออกแค่ประมาณสักเซนสองเซนพอนะครับ เผื่อลูกค้าไว้เซตด้วยนะครับ นี่ครับ เป็นทรงที่ผมว่าเข้ากับลูกค้าเลยนะครับ โอเคครับถ้าคลิปมีประโยชน์ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างนะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับช่างใหม่ๆนะครับที่จะเอาไปออกแบบให้ลูกค้านะครับตัดแบบง่ายๆครับช่างดุก เทคนิคบ้านๆมีร้อยแปดวิธีนะครับแต่เทคนิคของช่างดุกเป็นร้อยเก้านะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม